โอ้ ก้นสายเลยยีนี่ก้นสายเลย ก้นสาย
สวัสดีครับ ผมแบก ผมแบก
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกือทุกคนอาจจะเห็นเนาะ
แบก เห็นเห็น
ตอนนี้เฮามาอ่าเล่นกีตาร์
แมนแมนแมน
บ่แม่น มาเฮียนโอ้อายอายคนเดียวนี่ว่าอีหลี
เมียอะไรยัง
บ่เฮาสิมาซ้อมก่อนเดี๋ยวเฮาสิมาทำการแข่งขันกันบัดนี้แข่งขันเอาไผสิไหวเด้
จับเวลา
จับเวลาแท้เบิ่งที่เจมโซอยู่ตอนนี้
อินโทรมา
อยู่ในสเต็ปแหละ
อ๋อ อ๋อ
พอดีแล้วมันจะท้อนแขวด้วยนะ บกะลงเอ้ามันค่อยเด้ไม่ไปลงอยู่ไรบาปบ่เอาเบิ้งกูลงก่อนเบิ้งซ้อมก่อนตัวนี้ซ้อมก่อนแล้วเราจะไปแข่งทางยาวนะบัดนี้
เดี๋ยวจะลงให้เบิ่งเนาะ ลงก็ลงทางนี้เลยได้นี่
ใส่
นี่เลย
เอาเบิ้ง
บ่แห้งไว้ลงมันแบบ ไม่ใช่จะไหนแห้ง
นี่กูลงเว้ย โห มาวะ
ขึ้นเลยแม่กู
โอ้
บอกอะ ย่านเจ็บ กูย่านเจ็บเดี๋ยวนี้
โอ้มันคือบ่
โอ้เฮามาที่เดินสเก็ตอ่าเออคาแรคเตอร์ คาแรคเตอร์ท่านผู้ชมเบิ่งเดิน โคตรคัก
อ๋อ
บัตรนักจึงค่อยลงไว้
ฮะ เอาเอาลงก่อนมาหนึ่ง
เตรียมลง ลงให้เราเบิ่งก่อนนี่บ่ยอ
ฮะยังบ่ย่อบ่แย่ยัง
ลงได้บ่เจ้าลงหุ่น ผิวไหวเหมือน
ค่อยลงเอา
ไหน
ค่อยๆตัดลงเอา
ค่อยๆลงเจ้าจะลงให้
เตรียมเอาไปห้องหมอเด้อ
โยลง
อ๋อ
เย็ด มามาแข่งอยู่ปั๊มแท็กนะ เล็กนะ
บอสอบนี่ก่อน เกือบปากแตกเมื่อกี้นี่
เขาสิโค้งขึ้นมาแห้งๆเลย
หึ
โค้งขึ้นมานี่แบบ
ไปพร้อมกันบ่เป็นยังบ่วะ
ไม่แห้งได้เด้อ
บ่ได้
เอาได้ได้ลองให้ดู
โอ้โห
<laughs>
โอ้โห ก้นสายเลยยีนี่ก้นสายเลย ก้นสาย
ฮะ
กดปัดเลย
มาวะ ท่านผู้ชมคือตอนนี้หลังจากที่เฮาสอบมาโดนเติบ
นอกนอก
เฮาก็ฮู้แล้วว่าเฮาเซียนแฮงเฮาสิมาแข่งแท้เนาะบัดนี้เดิมพันกันอีหลี
ยัง
แข่งความไวจับหน้าที่สิกันเนาะ
อ่า ไปเสียใจนะ
ไผเสียในใจน้ำแท้
เอ๊ะ
อืมอีหลี
ใครใครเอาตีนลงนี่เสียได้
เออไผตกไผตกมันเสีย
อ่า
ไปก่อนแม่
ก็บริขอบแดงเหรอธรรมดา
เออดินธรรมดากันนะว่าแต่มันไวนะ
เอาเลย
แหวก็แข่งน้ำนี่ เออ
ตะกองก็แข้ง
แข่งเบิดเออแข่งเบิด ไปไหม
เอาไฟสิเลิกก่อนมัน
แม่เจม
ตีไงตีไงคือเก่าโอน้อยคือเก่า
ฮะ
มาโอน้อยคือเก่า
ไปโอ้ยหน่อยโอ้ยนี่อีก
สี่คนเลย
เอามา
เอ้า
วันกันมามาวันกันมา
มาแม่ มาเออนะเอา
หนึ่งสอง
ไป
นี่อ๋อ
เนี่ย
กูดกูดไปก่อนกูดไปก่อน
อ่ะ บักเจ้พี่โจ
เอาก่อนตะวันนี้
ไปก่อน เออ
อ้าว
เอาก่อนตลอดเลยวันนี้ใช่ไหมน้องมา
ไอ้แม่นบอสเก็บนั่นแหละเป็นน้องนั่นแหละ
จับนาทีเอาจับมาจับเวลา
สองสาม
ให้เสียเสียน้ำเนาะ ไปเลย ให้เสียเสียน้ำเอา
เอา
เอา
ลมกระเชียว
เอา เอา
ดูอยู่อันนี้จังหวัดคะแนนจะล้ม จะล้ม
เออเออแผ่วแล้วแผ่วแล้วแผ่วแล้วมันแผ่วแล้ว
แล้วแล้ว
แผ่วแล้วนี่
ซิ่งมาเนี่ยเบก
ฮะ
ไม่ซิ่งวะมันจะเป็นที่หนึ่ง
เอามันซ้ำมันซีซี่กี่ได้มันคำมันซ้ำกันทันที
โอ้ตาย
แผ่วแล้วแผ่วแล้ว
แล้วแล้ว
ยังบ่แพ้ว
เอาได้
โอ้โห
สี่สิบเอ็ดวิ
ไปไปก่อนไปนี่
ไอ้บิ๊กวะ
สี่สิบเอ็ดบ่
ห้าสิบสอง
ตัวเก่ามันเท่าไหร่
โอ้ยสิเจ้าที่ทันอยู่ปะ
ลองหลายๆลึกๆเลยเอามา เอา เดี๋ยว
เกือบล้มจริงๆ บ่ปากบ่ปากบ่เอาเลยวะ
เซ็ตเซ็ต ล้ม
มึงเกี่ยวกูยังเลย
เด้อเด้อเฮากูไปก่อนเด้อเฮาอ่ะ
บ่ มึงเกี่ยวกูยังเลย เอาเอาไปเอาเอาเอ้า เอาเอาเอา เอาเอาเอาเอ้ยเอ้ยอุ้ยเอ้าเอ้
เป็นแพ้วแล้วแพ้วแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้แล้วมันจะตกนี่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 อยู่นี่นี่นั่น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  แผ่วแล้ว
นี่บอยน้อยนั่นตามท่านแท้
โอ้มันขี่มาแต่หอดนี่กูก็เสียเลยนี่
แพ้วแล้ว
เท่าไหร่เท่าไหร่
สี่สิบสองวิ
ตาย
ไอ้เสีย
ตกแต่ผีมันมันไวหลายนะ
แล้วอ่ะเออเจมเด้อ
มึงหันแล้วบ่
เเลยบ่ เออ หนึ่งสองสาม
ล้มถึง
วันนี้ล้ม ล้ม ล้มแท้ล้มแท้
สิไต่ขอบโซ่เลย
ล้มแท้ ล้มแท้
เอาเอาเอา
เอาเอาเอาเสร็จ
เอาเอา
เสร็จเสร็จ ล้มแน่นอนล้มแน่นอนในวันนี้
ล่มแท้ล่มแท้ล่มแท้วันนี้แหละ
เย้
วิดมาแล้วนี่
ยังไงจังได จะว่าได้เห็นเวลาดีกว่ากูเลยฮะ สามสิบสามแล้วเฮ้ย
มันไวกว่าพวกนี้เว้ย
สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปดสามสิบเก้า
โอ้
เย้สี่สิบ
โอ้ยก็เฮาอีก
โอ้เสียวผู้หญิงเนาะ ตัวจะมันสนะดิ
โอเคเนาะสบายเนาะวันนี้ก็อยู่ค่อยที่เจมยูโน่เนาะวันนี้เราก็สิมาถามแต่ละคนว่ามาจากประเทศใดเนาะแล้วก็ชื่อจังไหนเนาะโอเคเนาะ the first เนาะ the first hello
Hello.
How what's your name?
อ่า my name สุโม
My name is
อ่า my name is อ่า Teacher อ่า Bigyai Bigyai
Oh, Bigyai. Okay, where you from?
Yeah. อ่า I come from อ่า Parks.
Parking.
Yeah. Hey ปากช่อง
จะลืม Hi hello uh, what's your name? What's your name?
Uh, I'm I'm good, aka G X two.
Oh, where you from?
I'm from Com.
Company.
ขมวน
โอเคเนาะเอ่อ
Where you from?
Oh uh, I'm from in
India.
No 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 in เว้ย
Hey, me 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 me
me
มีส้ม
มีส้ม Okay, what's your name?
My name is Mister Hell.
Where you from?
I'm from Oz.
Australia.
ออตตาปือ
Oh, you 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 uh, what's your name?
ฮะ
What's your name? Okay Okay, thank you.
Thank you. ท่านผู้ชมคือคลิปเนี่ยจบสำนี้เนาะถ้าใครอยากเล่นสเก็ตแบบเฮานี่แนะนำเลยเนาะห้านอ่าคาแรคเตอร์
Character.
คาแรคเตอร์คาแรคเตอร์เดินสเก็ตแบบง่ายที่สุดแหละอยู่ในลาวเลยนะแนะนำเลยเนาะมาห้านบรรยากาศดีมีอาหารให้กินหลายอย่างเนาะอย่าลืมเนาะมาดินห้านตั้งอ่าข้างปั๊มน้ำมันอยู่ยังเกาะกระทาง
ปากทางบ่
เออปากทาง
อ่า
อย่าลืมมาดินม่วนแห้งไอ้ลี
กูดกูดช่วงนี้กูดช่วงนี้ช่วงนี้
นี่นะ
เอาหนีได้เป็นเชียร์
แล้วก็มีคนเลี้ยงน้ำให้เราจะไว้เนาะเพราะว่า
ดื่มแล้ว
สเก็ตบอร์ดนะ
อ่า
เออเนาะ
ไม่ได้สิเมื่อกันเนาะ
ทางอ่าเบิ่งได้ที่อ่า
ยัง
โอเคไปไป
โอเคเนาะเอา